เล่นดีจนโดนชม คือตัวหญิงเองนะคะ ก็ได้ไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งใน ROV นี่แหละ ก็ว่าอยู่ทำไมคนเล่นไฮยาเตะคุณที่ไหนได้ หญิงเองค่ะเดี๋ยวจะมาเล่าความเป็นมาว่ายังไงนะคะ วันนั้นหญิงได้กด rank นะคะ นี่เลยค่ะ ได้เจอกับฝั่งตรงข้ามที่เป็นแกล็กอเลสเตอร์ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าตอนนี้หญิงก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ก็เคลียร์ creep ปกติค่ะ เปิดเกมมาเนี่ยจะเห็นเลย เทลก็ซอยซอยยับยับหญิงก็ไม่ได้ลงไม่ได้แหลมอะไร ซึ่งตานี้บอกเลยว่าแกร็กอีกฝั่งดึงแม่นมาก แถมยังมีอเลสเตอร์อีกที่ดึงและก็จับทำให้คนที่โดนดึงเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ ถ้าดึงโดนตุยแน่นอน1คน ซึ่งจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ เอามังกรกันปกติ และในจังหวะนั้นเองนะคะ ทีมเราเหมือนจะทำการบีบเอาเลนล่าง ซึ่งหญิงก็โดนยันอเลสเตอร์ไปกับ stun เทลก็เลยทำให้ตุย แต่ว่าเพื่อนเราก็ทำการเก็บ kill มาได้ คือตานี้หญิงเองก็สู้ชีวิตมากพยายามกันป้อมสุดชีวิต อีกฝั่งก็มา 3-1 ตลอดเลยแม่โอ้ยหัวจะปวด และแล้วป้อมแรกก็ได้แตกลงไปนะคะ เพราะว่าหญิงแพ้ระยะเทล และในจังหวะนี้เองเหมือนจะดีมากค่ะ ทางแคบฉันก็เลยคุณไอบิดเข้าไปที่ไหนได้โดนจับแล้วก็ตุยเลยแม่ จังหวะนี้เหมือนแกล็ก HP น้อยแต่พยายามเล่นค่ะเห็นไหมทุกคน เขาจะเล่นแบบว่าถ้าสมมติแกล็กดึงโดนแล้วอเลสเตอร์ skill 1 2 แล้วทำการจับ ซึ่งถ้าสมมติใครดึงโดนดึงนะคะ ก็จะตุยแน่นอน 100%แบบนี้เลยค่ะโอ้โหบอกเลยว่าเหนื่อยมากเจอ comp นี้ อยากให้ทุกคนสังเกตนะคะว่าลิงแรงมากทุบหญิง 2 ทีตุยเลย อัปเดตสกอร์ตอนนี้หญิงก็จัดไปเลยสิคะ053 โอ้โห เลขสวยมาก หญิงก็บอกเลยนะคะว่า comp นี้อันตรายมากถ้าดึงโดนอเลสเตอร์คือ 1-2 เลยคือหายเลยอะยังไม่ทันตั้งตัวอะอยากให้ทุกคนสังเกตจังหวะนี้ดีๆนะคะ ถ้าสมมติเขาดึงโดนอเลสเตอร์ ulti 1-2 ก็คือตายเลย ซึ่งถามว่าหญิงแหลมไหมไม่ได้แหลมเลยค่ะ อยู่ในป้อมเนี่ยเห็นปะแต่ว่าลิงดูดิทุกคนทุบยิง2ทีหาย ซึ่งการเงินน่ะมันต่างกันมาก ซึ่งถามว่ายีน่าเล่นดีไหมโอ้โหนางแบกมากเลย อันนี้หญิงยังออกตัวชมเลยนะว่าโอ้โหยีน่าตอนนี้แบกมาก แต่ว่าตัวหญิงเองนะคะไม่ไหวจริงๆกับ comp นี้ ซึ่งในเวลานี้นะคะ ตัวเราเองก็โดน3ทางเป็นที่เรียบร้อยนะคะหญิงก็พยายามที่จะหลบดีๆนะไม่ให้โดนมันดึงอีก ซึ่งจังหวะนี้อีกฝั่งตีก๊อตโอ้โหเหลือ HP นิดเดียวนะคะ ยีน่าก็จะลาดได้แต่ทว่าก็โดนอีกฝั่งเอา God Slayer ไปจนได้ และก็ตามแผนของเขาค่ะ โอ้โหเมื่อ God Slayer มา มันจะไปเหลืออะไรล่ะคะ เราก็ไม่เหลืออะไรแล้วอะทุกคนดูดิ ยีน่าก็ตุยไปแล้วก็กันป้อมไม่อยู่ ตานี้นะคะ เราก็ได้ตุยไปโอ้โห เขาเข้ามาเอายันบอกสกอร์ก็ตามนี้เลยค่ะ 175 ตามที่ได้แคปลงไป ซึ่งตัวหญิงเองก็ไม่มีอะไรคัดค้านกับผลสกอร์นะคะ ก็ต้องกราบขอโทษเพื่อนร่วมทีมด้วย ตานี้เล่นไม่ได้จริง ๆ ค่ะ แล้วถ้าเห็นชื่อคุณหญิงเมืองทิพย์เล่นไม่ดีก็ไม่ต้องแคปลงหรอกค่ะ เพราะว่าหญิงไม่ได้เล่นดีทุกตา แต่ว่าเรื่องการพิมพ์ toxic คงจะไม่มีหรอกค่ะ เพราะว่าหญิงไม่ได้เปิดแชทเลย บางคนที่ทักอาจจะไม่ได้ตอบนะคะ เพราะว่าหญิงไม่เห็นแชท